กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดถึงกันแบบว่าหลาย ๆ เรื่องมาก ๆ เลยนะครับผมเนื่องจากได้มีการอัปเดตนะครับผมตัวกิจกรรมวันสิ้นโลกเนี่ยเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งเซิร์ฟไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการประกาศว่ามันจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับผมแต่ว่ามีเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับผมเขาได้ลงเป็นตารางกิจกรรมมาไว้แล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับผมว่าในส่วนของตัวไหนเนี่ยที่มันอาจจะเหมือนเซิร์ฟไทยบ้างนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของตอนนี้นะครับผม Free Fire ทางเพจของ Facebook นะครับผมได้มีการประกาศนะครับผมเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการแจกสกินปืนถาวรนะครับผมทั้ง 5 กระบอกเลยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นปืนตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะครับผมจะมีเป็นสกาคิวปิดเลิฟนะครับผมหรือว่าสกาชมพูแล้วก็ MP40 สายฟ้านะครับผมแล้วก็เป็นตัว XM8 ที่เป็นบวกอัตราในการลั่น 2 นะครับผมแล้วก็เป็นลูกซองไฟนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสกินปืนในตำนานเลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็มีเป็นตัว AK Dragon นะครับผมเป็น AK ขาวนั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็น AK ที่น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับผมน่าจะนิยมที่สุดแล้วเนาะในหมู่คนเล่น AK นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะมีกติกานะครับผมเป็นการเข้าร่วมนะครับผมเข้าร่วมระหว่างการพักเบรกในการแข่งขันนะครับในวันที่10 27นะครับผม27 เวลาการไลฟ์เนี่ยเริ่มตั้งแต่ 11 โมงนะครับผมซึ่งจะมีการสร้างห้องนะครับผมสร้างห้องให้เราให้คนดูเข้าไปเล่นเนี่ยในช่วงเวลาพักนะครับผมทั้งหมด 5 ห้องนะครับผมจะมีการแจกรอบละ ก็คือ 1 ห้องแล้วก็แจก 1 ครั้งนั่นเองนะครับผมเขาบอกมาอย่างนี้เนาะแล้วก็เขาบอกว่าทางทีมงานเนี่ยจะแจ้งหมายเลขห้องแล้วก็รหัสผ่านผ่านทางการไลฟ์สดนั่นเองนะครับผมเนาะ อะไรเนี่ยแล้วก็อะไรผู้เล่นที่เข้าห้องที่ทีมงานทันนะครับผมสร้างแต่ละรอบได้ทันเนี่ย ตามลำดับการเข้าห้องนะครับผมจะได้รับของรางวัลนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมก็คือจะเรียงตามลำดับการเข้าห้องนะครับผมไม่ว่ามันไม่เกี่ยวว่าคุณจะเล่นได้ที่เท่าไหร่นะครับผมคุณไม่จำเป็นต้องเก่งก็ได้นะครับผมถ้าคุณเข้าห้องไวนะครับผมเป็นคนแรกนะครับผมคุณก็จะได้รับมาเป็นตัวสกินปืนนะครับผม Scar Cupid Love นะครับผมถาวร MP40 ตัวสายฟ้าถาวรแล้วก็ XM8 ล้าน2ถาวรแล้วก็ตัวลูกซองไฟถาวรเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ลำดับที่2ถึง5นะครับผมจะรับเป็นตัว AK ขาวหรือว่า AK Flaming Dragon นั่นเองนะครับผมแบบว่าถาวรเลยนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าถ้าใครเน็ตไวเข้าไวก็ถือว่าได้ของดีไปเลยนั่นเองนะครับผมของรางวัลอื่นก็จะเป็นพวกกล่องสุ่มสกินปืนนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นมีแต่กล่องสุ่มสกินปืนอย่างเดียวนะครับผมระดับ6ถึง20 แล้วก็ 21 ถึง48 นะครับผมก็จะได้รับเป็นตัว พวกกล่องสุ่มสกินปืนต่างๆนั่นเองนะครับผมเนาะในส่วนของอันลำดับที่49กับ50เนี่ยน่าจะไม่ได้นะครับผมน่าจะไม่ได้เนาะนะครับผมแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมวันนี้นะครับผมที่ได้มีการอัปเดตเข้ามาแบบจริงๆแล้วนะครับผมก็จะมีเป็นในส่วนของกิจกรรม Lazy Loxy นั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นกิจกรรมแบบเดียวกับที่เราเคยพูดกันไปเลยเรียกได้ว่าถ้าทายหวยก็คือถูกแบบเต็มๆมา3ตัวตรงเลยนะครับผมเนาะแบบถูกเป๊ะๆเลยนะครับผมของรางวัลก็คือเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปพูดถึงอะไรกันก่อนดีครับผมคือเราพูดถึงไอตัวประกาศทางเพจไปแล้วใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเป็นตัวเรามาเล่นกิจกรรมก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูเป็นตัวตารางกิจกรรมที่อยู่ในเซิร์ฟนอกนะครับผมเพราะว่ากิจกรรมนี้น่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับผมน่าจะใช้เพชรเยอะอย่างเดียวนะครับผมในส่วนของกิจกรรม Lazy Loxy ตัวนี้เนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาพูดในส่วนของโปรลีกที่หลังนะครับผมเดี๋ยวขอเล่นตัวเป็นตัว Lazy Loxy ก่อนละกันนะครับผมนี่เป็นชุดที่หลายคนเนี่ยรอคอยมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าทรงผมมันสวยมากๆเลยนะครับผมนี่หน้าตากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเหมือนกับที่เราเคยรีวิวกันไปแบบว่าเป๊ะๆเลยนะครับผมก็จะมีของรางวัลเป็นท่าหัวใจด้วยนะครับผมท่าส่งหัวใจเนาะการใช้เหรียญ warmlight เนี่ยก็แค่เป็นแค่2เหรียญเท่านั้นนะครับผมเรียกได้ว่าแบบถูกมากๆนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นกระทะน้ำแข็งแล้วก็หินแปลงร่างด้วยนะครับผมแล้วก็ของรางวัลใหญ่เนี่ยจะเป็นในส่วนของชุดเซ็ต Lazy Loxy แบบถาวรเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็การเล่นเนี่ยจะเหมือนกับกิจกรรมคาบุกิที่เคยกลับมานั่นเองนะครับผมก็จะมีการรับสิทธิ์หมุนพิเศษนะครับผมโดยการแลกของเกลือที่เราไม่ต้องการเนี่ยเพื่อรับสิทธิ์การหมุน1ครั้งนั่นเองนะครับผมน่าจะใช้3อันนะครับผม3อันต่อการหมุน1ครั้งนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมขอลองใช้เป็นสักหนึ่งและการประเดิมไปนะครับผมปิดการแจ้งเตือนไปครับผมมาได้เป็นตัวสัมภาระมานะครับผมก็เดี๋ยว เฮ้ยท่านผู้ชมของรางวัลมันมีเป็นไอซ์วอลเขียวแล้วก็ระเบิดน้ำแข็งด้วยนะครับผมแล้วก็มีเป็น skin โรโบแล้วก็กระเป๋าไอ้เจ้าตัวหิมะด้วยนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าของรางวัลก็ถือว่าโอเคนะมีไอซ์วอลเขียวด้วยนะครับผมเนาะมาครับผม จัดไปนะครับผมได้เหรียญ warmlight มา1เหรียญแล้วนะครับผมก็คือเป็นการสะสมเหรียญนะครับผมสะสมครบ5นี่คือได้ชุดเซ็ต Lazy Loxy แบบถาวรแน่นอนนะครับผมนะกดไปครับผม ตอนนี้เราไม่ได้แต่ได้เป็นระเบิดน้ำแข็งมานะครับผมซึ่งระเบิดน้ำแข็งตัวนี้ผมก็ยังไม่มีเช่นเดียวกันนะครับผมเนาะกดไปครับผม5ครั้งไปเลยได้มา2แล้วนะครับผมตอนนี้ผมได้เป็นท่าเต้นหัวใจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเหลือแค่เราเนี่ยต้องกดรับนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลอง แลกเป็นของที่เราผมไม่ต้องการดีกว่านะครับผมก็จะมีเป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ตัวนี้นี่เลยนะครับผมเนาะ นี่เลยนะครับผมแล้วก็จะสามารถเลือกส่งไปที่ห้องแต่งตัวก็ได้นะครับผมเมื่อแบบเราไม่ต้องการแล้วนะครับผมเนาะมาครับผมใช้สิทธิ์12ครั้งนะครับผมจัดไปได้เหรียญมาอีก1ครับผมมา จัดไปครับผมเรียบร้อยนะครับผมได้มา3อันแล้วนะครับผมตอนนี้นะเดี๋ยวขออันนี้ส่งเข้าห้องแต่งตัวไปก่อนนะครับผมนี่ก็จะเข้าไปห้องแต่งตัวของเราก็คือเรากดรับไปแล้วนั่นแหละนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะแลกได้นะครับผมอีก1ครั้งเนาะ จัดไปครับผมมาได้เป็นกล่องสุ่มสกินปืนอีกแล้วนะฮะมาเดี๋ยวขอกดไปเลยครับผม5ครั้งนะ ตอนนี้ไม่ได้เหรียญเลยครับท่านผู้ชมก็คือแบบเสียไปแบบเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมกิจกรรมนี้เนาะมา อีก100เพชรครับผมแต่ครั้งละ100ผมว่ามันก็ถ้าใครดวงดีเดี๋ยวผมก็ว่ามันน่าจะแป๊บเดียวก็น่าจะได้แล้วนะครับผมเนาะแต่ผมน่าจะดวงซวยอยู่นะครับผมนะน่าจะ ดวงซวยอยู่เนาะ มาครับผม โอ้โหท่านผู้ชมเกลือจัดนะฮะเกลือจัดเลยนะครับผมเดี๋ยวขอลองเป็นสุ่มพิเศษและการเผื่อมันจะมีโอกาสได้เยอะนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขอเลือกทั้งหมดไปเลยละกันนะครับผมนี่จัดไป ไม่ได้ท่านผู้ชมจบจัดประหลัดบอกนะฮะ มาเอาใหม่เอาใหม่โอ้ยกดผิดโหกดผิดเกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> เกือบส่งกับห้องแต่งตัวแล้วนะฮะโอ้ระเบิดน้ำแข็งผมได้แล้วอ่ะท่านผู้ชม หนึ่งครั้งไม่ได้นะฮะ ลุ้นขี้แตกเลยนะฮะ <laughs> ขอไปในคำหยาบด้วยนะครับผมนะมาอีกครั้งนะครับไม่ได้ท่านผู้ชมกดแม่รัวๆดีกว่าไม่ได้นะฮะได้ปะไม่ได้นะฮะ มาไม่ได้ท่านผู้ชมโหหมดเป็นพันแล้วมั้งเนี่ย ไม่ได้เลยครับผมกดรัวๆเลยครับผมกดรัวๆเลยครับจังหวะนี้มา ได้อีกแล้วท่านผู้ชมเราได้มา4อันแล้วนะครับผมอีกเพียงอันเดียวเราก็ได้ชุดเซ็ต Lazy Loxy แบบว่าถาวรแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอกดเป็นหมุนพิเศษแล้วกันนะครับผมเพื่อว่าจะได้แบบไม่ต้องเสียเพชรเยอะนะครับผมนะจัดไป10 ครั้งนะครับผมโอ้โหไม่ได้เลยท่านผู้ชม น่าเสียดายนะครับผมน่าเสียดายมากๆเลยมาอีกครั้งหนึ่งไม่ได้อีกแล้วนะครับผมนะสงสัยจะต้องเสียเพชรกันอีกแล้วนะฮะมา ไม่มานะฮะโอ้จบจัดประหลัดบอกมาไม่มาอีกแล้วโหจัดไปมาดิครับไม่มานะครับท่านผู้ชม แม่ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมกิจกรรมนี้เนาะมาไม่มาโหจบแล้ว มาอีกครับอีกครับขออีกหน่อยไม่มาขออีกเหรียญเดียวรู้สึกว่าเหรียญสุดท้ายเนี่ยมันจะออกยากนะครับผมน่าจะออกยากเป็นปกติอยู่แล้วนะครับผมเนาะน่าจะหมดเยอะๆหมดเยอะที่ไอเหรียญสุดท้ายนี่แหละนะฮะ เมื่อไอซ์วอลเขียวก็ยังไม่ออกเลยนะ สังเกตไหม มา ไม่ออกท่านผู้ชม เอาเรื่องเหมือนกันนะกิจกรรมนี้เนี่ย ไม่ออกครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ย ออกยากนะออกยากถือว่าออกยากเลยนะครับผมเนาะถือว่าออกยากเลยมาไม่ออกโอ้โหจบแล้ว3,000เพชรอยู่ไหมเนี่ย มาขออีกหน่อยได้ไหม ขออีกแล้วกันไม่ออกท่านผู้ชมไม่ออกเหรอออกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหแล้วของที่เหลือผมจะเอาไปทำอะไรวะเนี่ย <laughs> ส่งของขวัญให้ท่านผู้ชมได้ไหม ของรางวัลแบบเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมเลือกทั้งหมดเลยครับผมต้องส่งไปที่ห้องแต่งตัวแล้วนะครับผมเพราะว่าหมุนไปก็ไม่ได้อะไรแล้วนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เรามากดรับกันเลยนะครับผมกดรับเป็นตัวสุ่มสกินปืนนะครับผมท่าเต้นหัวใจนะครับผมแล้วก็กระทะซึ่งผมก็มีแล้วนะครับผมแล้วก็หินแปลงร่างนะครับผมแล้วก็ตัว Lazy Loxy นั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเสียเพชรเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ดูนะครับผมเพราะว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมนะเพราะผมไม่ได้คำนวณแต่แรกนะครับผมเนาะ ก็น่าจะเข้ามาแล้วนะครับผมเป็นพวกกล่องสุ่มสกินปืนอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็เป็นตัวแพ็กเกจตัว Lazy Loxy แบบนี้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าแบบสวยมากๆนะครับผมเดี๋ยวเรากดรับไปเลยนะครับผมนี่เลยนะครับ กดไปเลยครับผม5ชิ้นเลยเต็มๆนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูทีละชิ้นกันดีกว่านะครับผมในส่วนของหมวกนะครับผมในส่วนผมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยโอ้ยหน้ากากมันบังนะผู้ชมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอถอดหน้ากากก่อนนะฮะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของทรงผมเนาะก็ถือว่าเป็นทรงผมที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นสีขาวแบบออกทองๆนะครับผมเรียกได้ว่าแบบสีผมเลยสวยมากๆแล้วก็แว่นตานะท่านผู้ชมแว่นตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นแว่นแบบออกแนวแบบฮิปสเตอร์ฮิปสเตอร์หน่อยนะครับผมดูออกแนวหรูหรานะครับแล้วก็เสื้อนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมมีคำว่า warm light เนี่ยอยู่ตรงแขนด้วยนะครับผมเป็นแขนเสื้อฝั่งนี้ก็จะเป็น warm ฝั่งนี้ก็จะเป็น light นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นแบบว่ายังไงอะ warm light นี่ก็คือเป็นคำที่ Lazyloxy เขาใช้บ่อยๆนั่นเองนะครับผมในแต่ละเพลงเนาะในส่วนของกางเกงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมคือผมชอบกางเกงมากๆเลยท่านผู้ชมดูดิ กางเกงมันเฟี้ยวมากท่านผู้ชมกางเกงมันเฟี้ยวมากนะครับผมแล้วก็รองเท้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นรองเท้า น่าจะออกแบบมาคล้ายๆกับตัวหลุยส์วิตตองนะครับผมหรือไม่ก็ Raf Simons อะไรประมาณนี้นะครับผมทรงประมาณนี้เนาะ แล้วก็เมื่อใส่คือกางเกงมันเนี่ยถ้ามันไม่มีแบบถุงเท้ามาให้เนี่ยคือมันจัดมากๆเลยนะครับผมแต่ว่ามันติด ถุงเท้ามาด้วยนะครับผมคือเวลาใส่รองเท้าแตะเนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้สักครู่นะครับดูเดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมคือแบบ <laughs> เหมือนเด็กนักเรียนโดดเรียนอ่ะท่านผู้ชมแบบว่า <laughs> ยังใส่ถุงเท้าอยู่แล้วก็ใส่รองเท้าแตะอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็นั่นแหละนะครับผมควรใส่เป็นรองเท้าผ้าใบมากกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้แบบหุ้มพอดีเนาะเอาจริงๆถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมว่าควรที่จะใส่คู่กับไอ้รองเท้าของมันมากกว่านะครับผมที่เป็นตัว รองเท้าไหนเอ่ยน่าอยู่บนๆนะครับผมเนี่ยเป็นรองเท้าตัวนี้มากกว่านะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของชุดเซ็ต Lazyloxy นะครับผมหมดไปเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะขึ้นเพจมาให้ดูนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับผมเราจะไปพูดถึงตารางกิจกรรมกันแล้วก็ของรางวัลที่สามารถรับได้แบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับผมในส่วนตารางกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราว้าไปเซิร์ฟเวอร์ที่มีตารางกิจกรรมกันดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าตารางกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้วนะครับผมตอนแรกเนี่ยที่ตอนเซิร์ฟไทยเนี่ยยังเข้าไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าเขาจะเปิดเผยหน้านี้นะครับผมแต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะครับผมเป็นการ ตัวเป็น teaser เฉยๆนะครับผมเป็น teaser เฉยๆเนาะซึ่งในหน้าตารางกิจกรรมนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงช่องแรกกันก่อนเลยนะครับผมจะเป็นของรางวัลเกี่ยวกับตั๋วสุ่มนะครับผมจะมีเป็นตั๋วสุ่มEVO 2ใบนะครับผมตั๋วสุ่มสกินปืน2ใบแล้วก็ตั๋วสุ่ม Diamond Royale เนี่ย2ใบนั่นเองนะครับผมก็คือจะมีการให้เราเนี่ยเลือกฝั่งนะครับผมจะมีฝั่งหุ่นยนต์นะครับผมแล้วก็ฝั่งคนนะครับผมซึ่งจะเป็นแต่ละเวอร์ชั่นของวันสิ้นโลกนั่นเองนะครับผมก็คือตอนแรกเนี่ยในเซตวันสิ้นโลกเนี่ยมันจะเป็นตัวหุ่นยนต์แบบเซตหุ่นยนต์มาก่อนนะครับผมซึ่งได้รับคำแบบวิพากษ์วิจารณ์กันมาเยอะมากๆเลยนะครับผมตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่ามันเป็นแบบเซตหุ่นยนต์ทำออกมาทำไมนะครับผมทำไมไม่ทำแบบเซตเป็นคนออกมานะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการพัฒนานะครับผมแล้วก็ปรับปรุงนะครับผมให้มีการเป็นเซตใหม่เนี่ยขึ้นมานะครับผมเป็นเซตคนนั่นเองนะครับผมเนาะเป็นเซต4ตัวเหมือนกันนะครับผมเป็น4จตุรอาชานั่นเองนะครับผมแล้วก็เขาบอกว่านะครับผมในช่องแรกเนี่ยก็คือเมื่อเลือกทีมแล้วเนี่ยจะมีทีมหุ่นยนต์นะครับผมกับทีมฝั่งคนนั่นเองเนาะทีมไหนที่ชนะนะครับผมน่าจะเป็นการแบบว่า น่าจะได้คะแนนสูงสุดอะไรประมาณนี้ในการโหวตอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะได้รับมาเป็นตัวสุ่มนะครับผมตัวสุ่ม EVO 2 ใบแล้วก็ตัวสุ่มสกินปืน2ใบแล้วก็ตัวสุ่ม Diamond Royale อีก2ใบนั่นเองนะครับผมอันนี้คือสำหรับทีมที่ชนะนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของช่องที่2นะครับผมจะเป็นการ เก็บโทเค็นนะครับผมเป็นโทเค็นตัว Death นั่นเองนะครับผมเป็นสัญลักษณ์ของความตายนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นลักษณะโทเค็นประมาณนี้เลยระยะเวลากิจกรรมก็วันที่25 เดือน 6 ถึงวันที่ 12 เดือน 7 เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของช่องที่3นะครับผมจะเป็นในส่วนของกระเป๋าแล้วก็ตัวกล่องศพนั่นเองนะครับผมจะพาไปดูแบบเต็มๆด้วยที่หลังนะครับผมว่ากระเป๋า1กระเป๋า2กระเป๋า3เนี่ยลักษณะเป็นยังไงแล้วก็กล่องศพเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนั่นเองนะครับผมก็คือเขาบอกว่าจะเป็นการ login นะครับผม login เพื่อรับนั่นเองนะครับผมอันนี้คือในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยผมว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันคาดว่ามันน่าจะเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมใหญ่นะครับผมซึ่งมีบางเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็มีแปลกออกมาอีกนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมจะสังเกตได้นะครับผมว่าช่องที่3เนี่ย มันจะเป็น skin มีดหัวตัดของเวนอมนั่นเองครับผมซึ่งเราก็จะมาดูกันใน เต็มๆกันอีกทีนะครับผมก็คือแบบผมจะรวมแบบเต็มๆไว้ให้ทีเดียวเลยนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของช่องต่อไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของชุดเซตฮังเกอร์แบบเวอร์ชั่นคนนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือเดี๋ยวเราจะไปดูเต็มๆกันอีกทีนั่นเองครับผมจะเป็นการผมคิดว่าน่าจะใช้โทเค็นนะครับผมโทเค็นในการลุ้นรับนั่นเองครับผมก็คือเหมือนกิจกรรมพวก ยังไงอะเหมือนกิจกรรมไอ้ตัวตอนวันสิ้นโลกที่เป็นตัว เหมือนห้องนิวเคลียร์ที่มันใช้นิวเคลียร์ในการใช้โทเค็นในการหมุนหรือว่าใช้โทเค็นในการสุ่มอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือน่าจะเป็นการใช้โทเค็นเพื่อสุ่มนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของ ช่องอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมช่องสุดท้ายก็เป็นในส่วนของโหมดคนคลั่งนะครับผมคนคลั่งแบบว่ายังไงอะแบบการกลับมาของโหมดคนคลั่งนั่นเองนะครับผมเนาะก็นั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเป็นของรางวัลแบบว่าเต็มๆทั้งมีดหัวตัด ตัวกระเป๋าแล้วก็กล่องศพแล้วก็ชุดเซตฮังเกอร์แบบเต็มๆกันดีกว่านะครับผมโอเคไปดูกันเลยครับผมโอเคครับท่านผู้ชมและนี่ก็จะเป็นในส่วนของ skin มีดหัวตัดนะครับผมของเจ้าตัวเวนอมนั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์นะครับผมเป็นเอฟเฟกต์เหมือนแบบว่าพิษเนี่ยออกมานะครับผมเป็นสารพิษเนี่ยออกมาจากมีดเลยนั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเวลาถือเนาะเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้หรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าสังเกตจากตัวด้านล่างนะครับผมตรงชื่อของมันเนี่ยก็จะมีบอกว่ามันสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับผมแต่ว่าคือมันไม่มีแถบข้างบนนะครับผมที่เป็นตัวยังไงอะคือเวลาเรากดแล้วเนี่ยมันจะมีแสดงขึ้นนะครับผมว่าแบบเวลาเราฆ่าเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแถบอย่างนี้อย่างนี้เลยนั่นเองนะครับผมแต่ว่า อันนี้เหมือนว่าจะเป็นการอัปเดตใหม่ด้วยนะครับผมทำให้ไม่มีแบบว่าแบบนั้นแหละขึ้นมานะครับผมแต่ว่าตรงชื่อมันเนี่ยก็มีบอกนะครับผมว่าสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อไปนะท่านผู้ชมจะเป็นในส่วนของตัวกระเป๋านะครับผมกระเป๋าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมที่บอกว่าจะเป็นของฟรีสำหรับการล็อกอินนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเรียงตามนี้เลยอันนี้จะเป็นในส่วนของกระเป๋า3นะครับผมก็จะมีแบบว่า เหมือนแบบยังไงอ่ะเหมือนแบบตัวหน้ากากแก๊สพิษนะครับผมหน้ากากกันแก๊สเนี่ยออกมาด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นกระเป๋าที่สวยอยู่พอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็กระเป๋าหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นแบบออกแนวเล็กๆนะครับผมกระเป๋า2ก็จะคล้ายๆกระเป๋า3นะครับผมแต่ว่าเล็กลงมาหน่อยนั่นเองเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ถือว่า ก็โอเคนะผมถือว่าโอเคเลยมันก็สวยอยู่พอสมควรเลยนะครับผมแต่ก็ ต้องมารอดูกันนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะยังไงนะครับผมกระเป๋า2มันไม่เหมือนนี่หว่าท่านผู้ชมกระเป๋า2เป็นอีกแบบนึงเลยนะท่านผู้ชม <laughs> พูดผิดนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวกล่องศพนะครับผมก็จะเป็นกล่องศพประมาณนี้เลยนะครับผมเหมือนแบบลักษณะเหมือนหมูป่านะครับผมแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมซึ่งผมก็คิดว่าตัวนี้นั้นน่าจะเป็นของแจกฟรีอย่างแบบ 100% เลยนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อไปนะท่านผู้ชมจะเป็นในส่วนของชุดเซ็ตฮังเกอร์นั่นเองนะครับผมที่คาดว่าจะใช้โทเค็นในการแลกชุดนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงถ้าเปิดตัวก็เท่มากๆแล้วนะครับผมนี่เป็นไงถือลูกซองอีโวด้วยนะครับผมก็มีหลายคนเนี่ยถามผมมานะครับผมว่าลูกซองอีโวเนี่ยมันมาจริงหรือเปล่าพี่ก็จริงๆแล้วนะครับผมมันจะเป็นตู้อีโวตู้ถัดไปจากตัวหัวขาวที่อยู่ในปัจจุบันนั่นเองนะครับผมเนาะก็นั่นแหละนะครับผมแล้วก็ในส่วนของชุดเซ็ตก็จะมีสัญลักษณ์ของตัวฮังเกอร์เนี่ยออกมาจากด้านหลังด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือชุดเซ็ตในส่วนของเซต4ตัวเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ออกมาของแต่ละตัวนะครับผมของแต่ละชุดเลยก็คือแบบ แสดงของเป็นเอกแบบเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชุดเลยนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยคือแบบผมชอบท่าเปิดตัวมากๆนะผู้ชมดูดิ มันเป็นแบบกลายร่างอ่ะกลายร่างจากร่างเดิมแล้วก็เปลี่ยนร่างเป็นร่างเนี้ยแล้วก็มีแบบเหมือนแบบคนข้างอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้เลยในส่วนของของรางวัลที่ผมบอกว่าจะพูดถึงในตอนแรกนั่นเองนะครับผมก็คาดว่าจะแจกฟรีในส่วนของตัวกล่องศพแล้วก็กระเป๋านั่นเองนะครับผมเนาะโอเคครับท่านผู้ชมและนั่นก็จะเป็นในส่วนของตารางกิจกรรมนะครับผมเป็นตารางกิจกรรมเกี่ยวกับวันสิ้นโลกนั่นเองนะครับผมกิจกรรมวันสิ้นโลกนั่นเองเนาะต้องมารอดูกันนะครับผมว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเอามาแจกสักกี่อันนะครับผมแต่อันนี้ก็จะน่าจะเป็นตารางหลักของหลายๆเซิร์ฟแล้วนะครับผมต้องมารอดูกันว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมที่ผมยังไม่ได้พูดนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมโปรลีกนะครับผมก็จะมีการจองรับ airboard นะครับผมเป็น airboard อะไรก็ไม่รู้นะครับผมตัวเนี้ย เป็น airboard การหลบหนีของจิตรกรนะครับผมน่าจะไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับตัววันสิ้นโลกนะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมกดจองไปเลยแล้วก็รอรับได้เลยนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับผม login ก็จะรับมาเป็นท่าทางตัวนี้ถาวรเลยนะครับผมเป็นท่าทางอ่อนหน้านะครับผมประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ของรางวัลอื่นก็จะเป็นในส่วนของตั๋วเป็นตั๋วสุ่มนะครับผมแล้วก็เป็นบัตรแล้วก็มีเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมมาให้ดูท่าเต้นหัวใจดีกว่าผมยังไม่ได้ดูท่ามันยังไม่ได้ดูท่าเต้นหัวใจเลยดีกว่า ท่าเต้นหัวใจเหรอสักครู่นะคือผมยังไม่ได้ใส่เลยท่านผู้ชม <laughs> เพิ่งได้มาโอ้โหเป็นไง คือพลาดกิจกรรมนั้นไปนะครับผมแต่ก็ไม่เสียใจนะเพราะว่ายังมีกิจกรรมตัวนี้อยู่นะครับผมนี่เป็นไง สุดจริงนะครับผมท่าเต้นหัวใจนี่คือแบบเอาไว้จีบสาวได้สบายๆเลยนะครับผมแต่ว่า แต่ว่าอย่างที่พูดไปนะครับผมว่าโซนฟรีสไตล์ตอนนี้เนี่ยมันก็คนน้อยนะครับผมคนน้อยเพราะว่าพอเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้อยู่หน้านั้นเลยนะครับผมคือมันไปอยู่หน้าห้องแบบห้องซื้อปืนนะครับผมมันก็เลยแบบ เนาะอย่างที่ว่านั่นแหละนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ละกันในคลิปนี้หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผมจุกรู